สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ สมาพันธ์สมาคมดิจิตอลคอนเทนต์บันเทิงไทย ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ NBT Young Creator มาแล้วค่ะ
คิดถึงเพื่อนๆทางบ้านจังเลยครับผม วันนี้หม้อแกงดีใจที่ได้มาเจอกันอีกนะครับ
คุณผู้ชมรู้จักเชลดอนไหมคะ พี่ยุ้ยคิดว่าไม่มีใครไม่รู้จักการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ เพราะได้รับกระแสดีจากน้องๆทั่วประเทศเลยล่ะค่ะ และตอนนี้นะคะยังเข้าฉายอีกหลายๆประเทศกว่า 180 ประเทศด้วยค่ะ
หมอแกงเป็นแฟนคลับการ์ตูนเชลดอนเลยนะหมอแกงดูไม่เคยพลาดเลยสักซีซั่นหนึ่งเพราะมีเรื่องราวที่สนุกสนาน ตัว character การ์ตูนของเรื่องนี้ก็น่ารักมากๆเลยครับพี่ยุ้ย
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะ พี่ยุ้ยชักสงสัยว่าเขาประสบความสำเร็จขนาดนี้ได้ยังไง เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องไปไขข้อสงสัยที่บริษัทเชลฮัทเอนเตอร์เทนเมนต์กันค่ะ ในช่วง Knock Knock Studio กันเลยค่ะ
คือเชลฮัท เอ็นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเริ่มมาจากบริษัทเชลฮัทก่อน ซึ่งทำของขวัญของชำร่วยส่งออกนะครับจากธุรกิจที่เป็นของขวัญของชำร่วยส่งออก ภายใต้แบรนด์เชลฮัทก็มาเกิดเป็นตัวเชลดอนขึ้นมานะครับคือการสร้างเปลือกหอยให้มีชีวิตนะครับก็มาเป็นที่มาของเชลดอนครับ
In the waves or under the sun, it's a wide world of wonderful fun. Excitement pops in from every door, with friends and family on the shore.
เชลดอนเนี่ยมีทั้งหมด ถ้าในเมืองไทยเนี่ยคือเราเริ่มซีซั่น5ซีซั่น6นะครับจบไปแล้ว4ซีซั่นนะครับซีซั่นหนึ่งก็คือ13 ตอนตอนละครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้กำลังจะ ปลายปีนี้ก็จะมีการออกอากาศที่ทางช่อง3นะครับซีซั่น5แล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นซีซั่น6ความสำเร็จของตัวเชลดอนเนี่ยก็ทำให้เรามีการไปร่วมกับทาง GMM Grammy นะครับในการทำ Birdland แดนมหัศจรรย์ซึ่งตัว Birdland แดนมหัศจรรย์เองเนี่ยก็คือทำมาแล้วนะครับถึง3ซีซั่นนะครับที่เป็นซีซั่นปกติ และยังมีซีซั่นพิเศษซึ่งผ่านไปแล้วด้วยนะครับคือซีซั่นตามรอยพระราชานะครับเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของในหลวง
เจ้านายครับ เรามาทำอะไรที่นี่หรอ
เจ้าโง่มาสอดแนมไง เราต้องจับตาดูเจ้าเด็กพวกนั้นให้ดีๆ เดี๋ยวพวกมันกับเจ้าเบิร์ดคงต้องไปหาตัวโน้ตแถวซอยศูนย์วิจัยแน่
ไงเด็ก
สวัสดีครับ ไงสควอกกี้
ทำหน้าเศร้ายังจะสอบตกไปได้
พวกเราอดเล่นบาสเกตบอลนะสิ
ผมต้องบอกก่อนว่ากระบวนการผลิตของ2ซีรีส์เนี่ยนะครับ ต่างกัน คือความยากความง่ายขึ้นอยู่กับแต่ละอันนะครับในเรื่องของ Birdland ความแตกต่างคือว่า Birdland เนี่ยเราอิงกับตัวพี่เบิร์ดนะครับเป็นตัว character ที่เป็นคนเป็นมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาคนดูติดตามชมแล้วเนี่ยคนดูก็จะเปรียบเทียบตัว character ที่เรา set up หรือโมเดลขึ้นมาเนี่ยนะครับเปรียบเทียบกับ ร่างกายมนุษย์จริงๆนะครับการเคลื่อนไหวเป็นยังไงนะครับผมเผ้าเป็นยังไงการแสดง expression เป็นยังไงนะครับอันนั้นคือความยากของ Birdland แต่ส่วนของเรื่องของเชลดอนเนี่ย ความยากเนี่ยคืออยู่ที่จินตนาการเพราะว่าตัวเชลดอนเนี่ยเราไม่ได้ติดกับอะไรเลยนะครับการเคลื่อนไหวของตัวหอยคนก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราเรียกว่า free form เลยนะครับฟรีสไตล์ในการที่จะ สร้าง character สร้างการเคลื่อนไหวออกมาให้ดูแล้ว เด็กชอบผู้ชมชอบนะครับแต่ก็ต้องใช้จินตนาการ ในการที่จะทำให้มีความสนุกแล้วก็ตลกนะครับ
น้ำฝนมันตกน้ำมันก็เลยไหลมาท่วมสนามเลยเนี่ย
งั้น เราก็ต้องสร้างทางน้ำให้ไปทางอื่นไง
ทางน้ำแบบไหนกันคะพี่เบิร์ด
แบบโครงการแก้มลิงไง
อะไรนะครับ
แก้มลิง แก้มของลิงไง
คือต้องเรียนตรงๆว่าโชคดีแล้วก็ได้ partner ได้ตัวแทนจำหน่ายที่ตั้งใจที่จะกระจายตัว Product ของเราคือตัวเชลดอนเนี่ยไปทั่วโลกนะครับเราได้กว่า 180 ประเทศ รวมทั้งมีการ dub เป็นภาษาต่างๆกว่า 30 ภาษานะครับแล้วก็ตอนนี้ข่าวเพิ่งออกมาใหม่เขาเพิ่งอัปเดตมาว่าคือเขาจะเอาเข้าห้องสมุดนะครับในต่างประเทศคือในเริ่มแรกตั้งแต่ในประเทศอเมริกาก่อนภายใน 2 ปีนี้เนี่ยเชลดอนในห้องสมุดในอเมริกาประมาณ 6,000 ห้องสมุดด้วยกันจะมีเชลดอนอยู่นะครับแล้วก็จะมีเบิร์ดแลนด์อยู่ด้วยนะครับ ผมอยากจะฝากน้องๆนะครับก็คือว่า คนเราเนี่ย เก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีเก่งต้องมีเฮงแล้วก็มีโอกาสนอกจากรักแล้วเนี่ย ต้องมุ่งมั่นแล้วก็หาทีมเวิร์คให้เจอและที่สำคัญคือขาดไม่ได้คือก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยพยายามศึกษาหาความรู้แล้วบวกกับความเก่งที่น้องๆมีแล้วนะครับบวกกับทีมเวิร์กนะครับบวกกับความมุ่งมั่นตั้งใจและไม่ยอมแพ้นะครับ ผมเชื่อว่าหรือพี่เชื่อว่าเนี่ยน้องๆทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอนเพราะขนาดพี่ยังทำได้คือน้องๆทุกคนที่มีความสามารถมีจุดเริ่มที่มากกว่าพี่เนี่ยสามารถทำได้แน่นอนครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ว้าเสียดายจังหม้อแกงกำลังตั้งใจฟังดร.แตนเล่าถึงเรื่องบริษัทเชลฮัทอยู่เลย หมดเวลาช่วงนอกสตูดิโอซะแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะหม้อแกงสัปดาห์หน้านะคะ เรายังอยู่ที่บริษัทเชลฮัทเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเราไปชมผลงานของพี่ๆบริษัทเชลฮัทกันก่อนในช่วง Proudly Present ค่ะ
นี่มันแกล้งกันชัดๆอะ
พอฝนตกทีไรอ่ะน้ำก็นองเต็มสนามทุกที
คราวหน้าบอกฉันให้เตรียมเบ็ดตกปลามาด้วยนะ
เจ้านายครับ เรามาทำอะไรที่นี่หรอ
เจ้าโง่มาสอดแนมไง เราต้องจับตาดูเจ้าเด็กพวกนั้นให้ดีๆ เดี๋ยวพวกมันกับเจ้าเบิร์ดคงต้องไปหาตัวโน้ตแถวซอยศูนย์วิจัยแน่
ไงเด็ก
สวัสดีครับ ไงสควอกกี้
ทำหน้าเศร้ายังกระสอบตกไปได้
พวกเราอดเล่นบาสเกตบอลนะสิ
ฝนตกทีไรอ่ะเป็นแบบนี้ทุกทีสินะ
ต้องมีคนแกล้งแน่ๆเลย
ใครจะแกล้ง น้ำฝนมันตก น้ำมันก็เลยไหลมาท่วมสนามเลยเนี่ย
ๆ งั้นเราก็ต้องสร้างทางน้ำให้ไปทางอื่นไง
ทางน้ำแบบไหนกันคะพี่เบิร์ต
แบบโครงการแก้มลิงไง
อะไรนะครับ
แก้มลิง แก้มของลิงไง
เมื่อก่อน กรุงเทพและปริมณฑลมักจะเกิดน้ำท่วม หลังจากที่มีฝนตกหนัก เพราะแม่น้ำไม่สามารถระบายน้ำฝนออกไปทะเลได้ทัน ปริมาณน้ำฝนที่มีมากเกินไปไหลท่วมไปทั่วเมืองจนเกิดความเสียหาย
ชาวบ้านเดือดร้อน แถมรัฐบาลก็ต้องเสียเงินในการซ่อมแซม
ก็ตอนทรงพระเยาว์ในหลวงทรงสังเกตเห็นลิงกินกล้วยและถั่ว พวกมันกินอย่างเร็วมาก ไม่ติดคอเลย เพราะว่าก่อนที่มันจะกลืน มันเก็บกล้วยและถั่วเอาไว้ที่แก้มของมัน
พวกลิงมันอมกล้วยและถั่วไว้ที่แก้ม แล้วค่อยๆกลืนเข้าไปทีละนิดทีละนิด
ในหลวงเลยมีพระราชดำริว่ากรุงเทพควรจะมีอ่างเก็บน้ำหรือว่าพื้นที่พักน้ำเหมือนลิงที่เก็บกล้วยและถั่วเอาไว้ที่แก้มของมัน
น้ำจะค่อยๆระบายออกทีละนิด แค่นี้น้ำก็ไม่ท่วมแล้ว
ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเลย
งั้นพี่ว่าเราไปดูพื้นที่จุดเสี่ยงภัยกันเลยดีกว่า
ดีครับ
เอ๊ะ ไหนมาโผล่ตรงบึงแล้วเนี่ย
ไม่ใช่บึงหรอกที่เนี่ยเป็นที่นาในหุบเขาเพราะฝนตกหนักก็เลยระบายน้ำไม่ทัน
พวกเราออกไปดูรอบๆหุบเขานี้กันเถอะ
พวกแกกำลังจะไปไหน แล้วแกมายุ่ง อะไรด้วยฮะ
ปากดีนักใช่ไหมจับพวกมันไปให้หมด
เจ๊ เจ้าพวกนั้นมันมีพรรคพวกเป็นลิงด้วยหรือเนี่ยอย่ามัวชักช้าพวกแกสองคนรีบตามไปเร็วเดี๋ยวจะพาไปดูตุ๊กแก
ผมไม่ได้เตรียมตัวมาลงน้ำนะเอากางเกงในมาตัวเดียวเองครับเจ้านาย
เอา
ปล่อยพวกเราเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าพวกลิงอันธพาล
นั่นไงนั่นไงพวกแกทารุณกรรมเด็กฉันจะไปฟ้องคุณปวีนาฉันจะฟ้องศาลโลกเลย
ณ บัดนี้ขอเชิญพบกับท่านหัวหน้าของพวกเรา
อ้าว นายเองเหรือบูคา
อ้าวเบิร์ดเพื่อนยากไม่เจอกันนานเลยนะ
เป็นไงอะสบายดีไหม
ฉันโอเค แต่ที่แย่นะ คือหุบเขาแห่งนี้น้ำท่วมสูงมากทีเดียว อีกไม่นาน น้ำคงท่วมถึงหมู่บ้านนี้แน่ๆเลย เอา แกมาทุกคนเดี๋ยวนี้นี่เพื่อนของฉันเอง
พี่เบิร์ดครับโชว์โครงการแก้มลิงให้ดูหน่อยสิครับ
โครงการแก้มลิงในหลวงทรงแก้ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพด้วยการขุดคลองเพื่อระบายน้ำไปพักไว้ในอ่างเก็บน้ำแทนที่จะปล่อยให้มันไหลออกมาท่วมบ้านเรือน
เราเอาวิธีนั้นมาใช้ที่นี่ได้ครับ
เจมี่ช่วยคำนวณหน่อยสิว่าเราต้องสร้างอ่างไว้เก็บน้ำฝนปริมาณเท่าไหร่ถึงจะไม่ทำให้น้ำท่วมแล้ว
ได้ครับเรื่องแค่นี้กล้วยกล้วย
ต้องใช้กล้วยด้วยเหรอ
โหสนุกจังเลยครับหม้อแกงชอบชอบ
ใช่แล้วล่ะจ้ะผลงานของพี่ๆเขานะคะ สร้างสรรค์มาได้อย่างดีเยี่ยม และพี่ๆเขานะคะ สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆมาตลอดและไม่ได้อยู่ในกรอบด้วยค่ะ
พี่ยุ้ยครับ ดูผลงานของพี่ๆมืออาชีพกันแล้ว วันนี้ในช่วงยูโชว์เรามีโชว์อะไรมาฝากเพื่อนๆทางบ้านกันบ้างครับ
วันนี้ในช่วงยูโชว์นะคะ พี่ยุ้ยมีนัดกับน้องบูมค่ะ วันนี้น้องบูมเขาจะมีโชว์ดีๆมาฝากพวกเรากัน ในช่วงยูโชว์โชว์ดีๆ แบบมีสาระกันค่ะ
สวัสดีครับบูมครับชื่อนายณภัทร จารุเกษตรพร จบจากม.ศิลปากรคณะ ICT ครับ ที่มาสนใจตอนแรกคือผมได้ดูหนังได้ดูซีดีของ Final นะครับ Final Fantasy ก็เลยแบบอยากทำให้ได้แบบเขามั่ง ที่มอเริ่มแรกจะเป็นสอนด้านวาดก่อนครับวาด ให้ได้สัดส่วน สเกลถูกต้องแล้วก็ จากนั้นถึงมาเริ่มเรียนเป็นการลงสีแล้วก็การปั้นครับก็ถ้าวาดรูปสวยได้ก็ดีครับสำหรับคนที่ไม่เคยจะวาดไม่เคยวาดเลยครับก็สามารถ จะเรียนรู้ได้ สุดท้ายนี้ผมขอฝากงานของผมที่ตั้งใจทำมาตลอดปีนะครับให้ชมกันอย่างสนุก
ผมเป็นพ่อบ้านที่ดูแลคฤหาสน์แห่งนี้ โปรดตามกระผมมา นายท่านกำลังรอพบคุณอยู่ คุณเรนครับ คุณเรน นายท่านรออยู่นะครับ
หยุดนะ นี่ตำรวจวางอาวุธซะ
<laughs> ได้เวลาของแกแล้ว
โอ้โห ดูผลงานพี่บูมแล้วหม้อแกงได้แง่คิดดีๆจริงๆครับ คนที่ทำดีก็ได้ดี ส่วนคนที่ทำชั่วก็ได้ชั่วนะคะพี่ยุ้ยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ผลงานของน้องบูมนะคะ ดูแล้วก็ให้แง่คิดกับคุณผู้ชมมาก ๆ เลยล่ะค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเรามาเอาใจมือใหม่หัดทำงานแอนิเมชันกันบ้างในช่วง Animation Workshop กับอาจารย์แพนค่ะ ซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะถึงวันแม่แห่งชาติแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์แพนเขาจะมาสอนให้น้องๆเนี่ยนะคะทำการ์ดสวยๆ เพื่อสร้างความประทับใจให้คุณแม่ในวันแม่แห่งชาตินี้ล่ะค่ะ ใครอยากจะทำเป็นใครอยากจะทำให้คุณแม่ประทับใจ ก็อย่าลืมติดตามชมในช่วงนี้เลยค่ะ Animation Workshop กับอาจารย์แพนค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องๆ พบกับช่วง Animation Workshop กับอาจารย์แพนเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใกล้เทศกาลวันแม่กันแล้วเนอะ อาจารย์แพนจะสอนทำการ์ดวันแม่ค่ะ ง่ายๆ น้องๆ ก็ทำได้นะคะ เสร็จภายใน 5 นาทีเลย อาจารย์แพนมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ สมมุติว่าเราจะทำการ์ดให้คุณแม่ใช่ไหมคะ กระดาษ A4 ธรรมดาของที่บ้านเราก็สามารถทำการ์ดสีสวยๆ อย่างนี้ได้ค่ะ ให้น้องๆใช้โปรแกรม Photoshop นะคะ เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมา ไฟล์ และ New ค่ะ เลือก Preset International Paper Size A4 เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นให้เอียงกระดาษเป็นแนวนอนค่ะ ใช้คำสั่ง Image Rotate Canvas นะคะ เลือก 90 องศาค่ะ การที่เราต้องทำเป็นกระดาษเป็นแนวนอน เพราะว่ากระดาษที่เราจะปริ้นออกมา มันจะต้องเป็นแนวนอน แล้วพับครึ่งอย่างนี้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำอย่าลืมนะคะน้องๆ ทำหน้าปกไว้ที่ฝั่งขวาของกระดาษเสมอนะคะ อย่างนี้ค่ะ น้องๆได้กระดาษแนวนอนแล้วใช่ไหมคะ ให้เราเปิดไม้บรรทัดขึ้นมาค่ะ โดยใช้คำสั่ง View แล้วติ๊กที่ไม้บรรทัด Ruler ค่ะ จากนั้นก็จะมีไม้บรรทัดขึ้นมาที่ขอบของงานเรานะคะ ให้เราใช้เมาส์คลิกไปที่ด้านข้างนะคะ แล้วลากออกมาจะมีเส้นตามเมาส์เราออกมาด้วยค่ะ ให้เรากะแบ่งกึ่งกลางหน้ากระดาษค่ะ อย่างนี้นะคะ เส้นนี้จะโชว์ให้เราเห็นแต่จะไม่โชว์เมื่อเราปริ้นงานออกมานะคะ จากนั้นค่ะน้องๆอยากได้การ์ดสีอะไร อุปกรณ์ที่อาจารย์แพนจะมาสอนวันนี้ก็คือ Gradient Tool นะคะ คล้ายๆกับการเทสีแต่เราจะสามารถไล่สีได้ค่ะ เลือกเลยค่ะ Gradient Tool น้องๆลองเอามาลากลงบนพื้นที่งานนะคะ จะเห็นใช่ไหมคะ ว่างานเราไล่สีได้แล้ว ให้เราเลือกจาก2สีนี้กดสลับได้ค่ะ อาจารย์ทำเป็นไล่สีอย่างนี้นะคะ อย่าลืมนะเราทำงานกันที่ฝั่งขวาค่ะ จากนั้นอาจารย์อยากให้มีดอกมะลิในการ์ด อาจารย์ก็จะเปิดรูปดอกมะลิขึ้นมาค่ะ เมื่อเราได้รูปดอกมะลิแล้วนะคะ ใช้เครื่องมือเดิมค่ะ Polygonal Lasso Tool ตัดดอกมะลิออกมาเลยค่ะ ดอกไม้ชนิดอื่นน้องๆก็สามารถหามาใส่ได้เช่นกันนะคะ จากนั้นใช้เครื่องมือตัวเดิมค่ะ Move Tool ลูกศรสีดำ เลื่อนเจ้าดอกมะลิลงมาวางในหน้ากระดาษ A4 ของเรานะคะ เห็นไหมคะ ได้ดอกมะลิใหญ่เบ้อเร่อเลย ปรับขนาดค่ะ Command T หรือ Ctrl T ใน Windows นะคะ ย่อให้เล็กลง แล้วแต่น้องๆคนไหนจะดีไซน์วางดอกอะไรบ้าง แล้วแต่น้องๆคนไหนจะดีไซน์วางดอกอะไรบ้างนะคะ ของอาจารย์จะวางดอกมะลิให้เต็มเลย ทำการ Copy ออกเป็นหลายๆดอกนะคะ ให้เรากดเครื่องหมาย ให้เรากดปุ่ม Alternate บนคีย์บอร์ดค่ะ แล้วคลิกเมาส์ลากออกมาค่ะ แค่นี้เราก็จะได้วัตถุซ้ำขึ้นมาแล้วนะคะ กดเครื่องหมาย Alternate ค่ะ เมาส์จะกลายเป็น2อันซ้อนกันอย่างนี้นะคะ แล้วลากวัตถุออกมาค่ะ อาจารย์จะนำมาจัด ให้เต็มการ์ดเลยนะคะ จากนั้นเมื่อเราเรียงดอกมะลิเป็นรูปหัวใจอย่างที่เราคิดแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถพิมพ์ข้อความได้ค่ะ โดยใช้ Type Tool เครื่องมือในการพิมพ์นะคะ ตัวนี้ค่ะ เราสามารถเลือกสีตัวอักษรได้ด้วยค่ะ คลิกที่ตรงจานสีด้านบนนะคะ เลือกสีที่เราชอบแล้วกดโอเคค่ะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเช่นเดิมค่ะ ไฟล์ แล้ว Save As เป็น JPEG ค่ะ ให้เลือกขนาดกระดาษนะคะเป็นแนวนอน แล้วกระดาษจะพอดีกับของน้องๆเลยค่ะ กดปริ้นเลยนะคะน้องๆ เป็นไงกันบ้างคะ การ์ดจากฝีมือของน้องๆเองโดยใช้ Photoshop ลองทำกันดูนะคะ หากน้องๆมีข้อสงสัย เข้ามาสอบถามได้ใน Facebook /NBTYOUNGCreator พบกับอาจารย์แพนได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นการ์ดที่อาจารย์แพนฝากมาให้นะคะ พี่ยุ้ยเห็นแล้วเนี่ยพี่ยุ้ยก็เนี่ยต้องฝึกฝนเอามากๆนะคะ เพื่อจะได้ทำการ์ดสวยๆไปแจกเพื่อนๆอีกหลายๆคนค่ะ
ให้หม้อแกงอันนึงนะคะพี่ยุ้ยหม้อแกงอยากได้อีอี
ได้เลยจ้ะแต่ให้หมดเวลาก่อนนะ เราจะรีบไปทำให้เลย
นี่ก็หมดเวลาอีกละ รู้สึกว่าเพิ่งจะมาเจอกันได้แป๊บเดียวเองอะ
ไม่เป็นไรจ้ะสัปดาห์หน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่นะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามชมข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการได้ที่ Facebook/NBTYOUNGCreator ค่ะ
และรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube/NBTYOUNGCreator นะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า พี่ยุ้ยหม้อแกงและพี่ๆทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ